เส้นทางแห่งขุนเขา วัวมันจะขวิดกูเนี่ย อย่านะเว้ยออกได้ปะเนี่ย เข้ามามั่วระวังหัวนะ ตลาดมูเซอร์ มูโซมือแสะทุกแช่ง ดอยมูเซอร์โฮมสเตย์ที่พักอาหารฟรี Wi-Fi อ้าวเรื่อง
เขาบอกมีร้านลาบผมเยี่ยมตกหนักกันไหม นั่นร้านข้าวไปกินร้านนั้นไปเห็นเลยเยี่ยตกหนักแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณบ้านส้มป่อยแล้วนะครับ
สวัสดี วันที่ 4 ของการเดินทาง เช้านี้ 6:20 น.พระอาทิตย์แดงแจ้เลย เดี๋ยวเราเก็บของเราไปดีกว่า วันนี้ไป เดี๋ยววาร์ปไปเลย วาร์ปไปถึงแม่สอด เข้ารีสอร์ท พักผ่อน ข้างหลังใครอะ ไอ้หนูสองตัวเจ้าถิ่น นอนเฝ้าอยู่ อร่อย อร่อย น่ารัก
ไปวันที่ 4 ของการเดินทาง เราจะลัดเลาะจากอุทยานชาติแม่เมยขึ้นลงไปเดลงไปที่อำเภอแม่สอดก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาที่หลับที่นอนอีกทีครับเพื่อนๆทุกคนไป ย้ายบ้าน เดี๋ยวลงไปหาข้าวกิน ร้านที่กินผัดซีอิ๊วกับราดหน้าเนี่ยร้านนั้นอร่อยตอนนี้น่าจะไม่แวะม่อนไหนแล้วโอ้โห 7:24 น.แดดเปรี้ยงครับเพื่อนๆทุกคน ไปเลยครับลุงป๋า ไปแล้วครับเพื่อนทุกคนบ๊ายบายอุทยานแห่งชาติแม่เมยลานกลางเต็นท์ม่อนกิ่วลมนะครับ นอนหลับสบายครับเมื่อคืนสนิทแต่3 ทุ่มนี่สลบเลย บ๊ายบายไปครับลงข่าวไป หามื้อเช้ากินเราซ้ำร้านเดิมก็แสดงว่าร้านนั้นอร่อยครับผม ก็เดี๋ยว ถ้าไปกินร้านใหม่กลัวจะผิดหวัง ไปร้านเดิมแล้ว พอกินข้าวเสร็จผมจะยิงยาวเลยแล้วกันนะน่าจะไม่มีอะไรเส้นทางนี้ ว้าไปดูขี่ไปเรื่อยก่อน เส้นทางแห่งขุนเขา หน้ารถอยู่ที่22องศา 7:27 น.แต่ไม่ชอบตรงที่แดดมันแรงเนี่ยครับเพื่อนทุกคนไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว ตรงนี้ก็เป็นอะไรม่อนเคียงดอยเฮ้ยมอยเคียงดอนตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับเพื่อนๆ ก็เจ้าหน้าที่อุทยานเขาแนะนำให้เรามาเที่ยวช่วงปลายฝนต้นหนาวนะ แบบไม่ผิดหวังกับสายหมอกครับผม มีตลอดครับถ้าปลายฝนต้นหนาวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกแม่ระเมิงนะ มีน้ำนิดหน่อยนะพอแบบให้ล้างหน้าได้ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งม่อนนะผม ม่อนภูนสุดาแต่ไม่แน่ใจว่าสามารถกางเต็นท์ได้หรือเปล่านะตรงนี้ก็วิวดีครับเพื่อนๆทุกคนเป็นเนินเล็กๆระหว่างทางเนี่ยฮะ ถัดจากม่อนภูนสุดามาก็จะเป็นนี่นะครับผมม่อนคูบาใสเป็นจุดกางเต็นท์ที่เขาคิดกันนะในยุคนู้นที่มีขี้วัวเยอะใครมานอนกางเต็นท์ตรงนี้ก็จะมีวัวมานอนเป็นเพื่อนนะกัน ตรงนี้ฮะถ้าเป็นหน้าแบบว่า ปลายฝนต้นหนาวตรงนี้จะเป็นทะเลหมอกเต็มเลยครับเพื่อนๆทุกคน แต่ตอนนี้ก็ เนี่ยฮะมันเป็นหน้าแล้งอะ เดือนเมษามันก็ได้เท่านี้ครับเพื่อนทุกคน หาข้าวกินดีกว่า ไปครับ ม่อนคูบาใสถ้ามีสัญญาณนะตรงนี้บอกได้คำเดียวว่าแจ่มเลย แต่บังเอิญตรงนี้ไม่มีสัญญาณครับเพื่อนๆแล้วก็ห้องน้ำไม่แน่ใจ ข้างบนน่าจะสะดวกกว่าม่อนกิ่วลมไปลงมากินข้าวดีกว่า โอ้คนเยอะ ป๋าเดี๋ยวหนูไปเติมน้ำแป๊บนึง มันเหลือขีดเดียวละ ให้ทางเลือกเติมมาก่อนสัก 2-3 ลิตร3 ลิตรพี่ สักครู่ครับ ครับผม
我还蛮分点来接下来，พี่เสียฮะ พูดบาเลยงั้นนุ้ยบา บา เอาไป
ถึงป่าไม่รู้แต่กินแบบไม่พูดไม่จา ร้านนี้เป็นไง อร่อยไม่ซ้ำ
อร่อยเลย ซ้ำสองรอบแล้วอะ
นี่เป็นเนื้อทอดกระเทียมอุ้ยเนื้ออย่างนุ่ม เนื้ออย่างนุ่มเพื่อนๆ ขอพักหน่อยนะขอชิมหน่อยนะ บอกโดยไปเนื้อกระเทียม ข้าวสวยนุ่มๆยามเช้า ร้านนี้แนะนำ อร่อย เรามาหาดูแล้วกันแถวทางขึ้นอุทยานอ่ะ
อันนี้กลิ่นกะเพราเนื้อแน่เลย
ปากกินกะเพราเนื้อ
ต้องแซ่บแซ่บ
เลยครับเดี๋ยวเดินทางต่อ ป่าเดี๋ยวป่ามีภารกิจต่อใช่ไหม เดี๋ยวไว้เจอทริปหน้านะ เจอทริปไอ้ลูกกอล์ฟ ป่ายิงยาวแล้ว ครับผม สวัสดีครับพี่
เที่ยวที่ไหนกันมาครับพี่
ไปอุทยานชาติแม่เมยมาครับ
กลับที่ไหน
กำลังบ้านผมอยู่สุพรรณแต่คืนนี้จะไปหาพักแถวแม่สอด
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมครับ บ๊ายบายห้วยขี้เทอร์ห้วยขี้เทอร์ Coffee Hill ที่เราพักเมื่อวันก่อนครับ นะฮะท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราตัดเข้ามาสู่ถนน แม่สอดตากนะครับ เราจะไปพักกันที่ โฮมสเตย์ดอยมูเซอร์นะครับเพื่อนๆทุกคนอีกประมาณ50 กิโลเมตรนะครับ ลุงป๋ายังไม่แยกนะลุงป๋าพาแวะไปไหนอีกเนี่ย เฮ้ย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  วัวมันจะขวิดกูเนี่ย อย่านะเว้ย เฮ้ยมีควายด้วย ป๋าพาไปไหนเนี่ย คาเฟ่เหรอ อ๋อนี่ตรงนี้คือเส้น ตากแม่สอดแล้ว ลุงป๋าพาไปไหนเนี่ยเฮ้ ไปแล้วนะอ๋อพาขี่มาดูว่าจะให้พักที่นั้นไปไปป๋า ไปแล้วครับ ลุงป๋าพาไปดูทีแรกว่าเราจะพักกันอยู่ตรงนั้นนอนสักคืนหนึ่งทีนี้พอป๋าติดภารกิจเราก็ ไปดีกว่าบ๊ายบาย ไปนอนดอยมูเซอร์ดีกว่าครับเพื่อนๆทุกคน ขออนุญาตยกชิวก่อนเดี๋ยวเราจะซิ่งละ ลมมันตีหน้าครับเพื่อนๆทุกคน มันขี่แล้วมันต้านลมนิดนึง สุดเลย ไป ลุย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายลุงป๋า ไปครับเราเดินทาง เส้นทาง แม่สอดตากเนี่ยนะจะเป็นเส้นทาง ไต่เขาลัดเลาะเขาเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอีกหนึ่งเส้นทางของวิถี biker เขาชื่นชอบนะ คือแบบว่ามีโค้งให้เล่นมีวิวให้ชม เส้นทางจาก ตากไป ถึงแยกตากแม่สอดตรงนู้นนะประมาณสัก 60-70 กิโลเมตรนะครับผม ตรงนี้ก็คือถนนหมายเลข 12 นะครับรูท 12 นะฮะท่านผู้ชม อ้าวเรื่อง เพื่อนๆทุกคนครับผมใครที่เคยขับขี่เส้นนี้ก็จะรู้ว่ามันจะมีอยู่เนินหนึ่งครับผมเป็นเนินพิศวงนะฮะ เนินที่ มันจะขึ้นมาเอง ในระดับสายตาคือแบบนี้นะแต่รถมันก็จะไหลขึ้นไป เอาเรื่องนะเอาเรื่องอีกแล้ว เจอตรงไหนเอาเรื่องไปตะพื้ตะพือเลยเบียร์ โอ้ทิวทัศน์ภูเขาข้างหน้าสวยงามครับเพื่อนๆทุกคน ตรงนี้นะฮะศาลเจ้าพ่อพระวอ ศาลเจ้าพ่อพระวอใช่ โอ้โหโดดเป็นกบเลยไอ้ท้องอ้น สงสัยต้องเปลี่ยนโช้คหลังว่ะเพื่อนๆรู้สึกว่า balance มันเวลาแบบ เข้าโค้งแบบฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับมันจะ เบี่ยงเบี่ยงนิดนึง ใคร ขับขี่ XADV คอมเมนต์แนะนำโช้คผมที่ครับเดี๋ยวจะไปจัด ดูแล้วนะถ้าเราจะลุยกัน ยาวๆเราต้องทำรถเราให้มันนิ่งกว่านี้หน่อย 10:36 น.ครับผมหน้ารถอยู่ที่32องศาเริ่มร้อนอีกแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคน เอาเรื่องแบบนี้เอาเรื่อง โอ้ตรงนี้สวยงามครับเพื่อนๆทุกคน เป็นเส้นทางแนวทิวทัศน์ที่กำลังจะลงไปนะ ปุ๊บแล้วก็มันจะเห็นภูเขาข้างหน้าเบื้องหน้าที่แบบว่า สวยงามตามท้องเรื่องครับผมอีกเดือนหนึ่งน่าจะเขียวกว่านี้ครับ เดี๋ยวพฤษภาเจอกันใหม่ฮะทุกคน เราจะไปเหนือกันประมาณครึ่งเดือนกับพี่ลูกกอล์ฟนะเป็นซีรีส์ที่เราจะ ให้พี่กอล์ฟเขาเป็นผู้นำทัพครับผมทริปนั้นเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันโอ้ตรงนี้สวยว่ะเพื่อนๆเอาไป72เชียบ ท้องฟ้าอึมครึมเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกสักวันเลยนะ โอ้ยตอนนี้เราก็จะถึง ตลาดมูเซอร์แล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนข้างหน้านี้ฮะ อึบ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 นี่แหละครับตลาดมูเซอร์ใช่ไหม เนี่ย ตลาดมูเซอร์ใหม่ ที่พักก็อยู่แถวไหน อึบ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 เดี๋ยวเราขี่ไปก่อนแล้วกัน โอเค เอาลงมาข้างหน้าซ้ายมือก็จะเป็นอุทยานชาติตากสินนะครับ เลยตากสินไปหน่อยก็จะเป็นอุทยานชาติลานสางนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่จอด survey กินน้ำกินท่าอะไรก่อนครับ เลยมาแล้วเดี๋ยวเราย้อนกลับไปตลาดมูเซอร์ เฮ้ยเจอ XADV เพื่อนกัน เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปที่พักเราไปตรงตลาดมูเซอร์ก่อน หาน้ำหาก๋วยเตี๋ยวหาอะไรกินดีกว่า ที่พักอยู่ทางด้านนู้นนะครับเพื่อนๆทุกคน ตลาดมูเซอร์ มูโซมือแสะซุปแฉ่ง มึงหาน้ำหาท่าอะไรกินก่อนไหมเรา ดูขี่ดูก่อนว่ามีอะไร น่ากิน บ้าง ตรงนี้ร้านอะไรลูกก๋วยเตี๋ยว ข้าวขาหมู ออกได้ไหมเนี่ย เข้ามามั่วระวังหัวนะ ก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง เตี๋ยวน่ากินนะ รถครับ เข้ามามั่วเลยเบียร์เอ้ย
ตอนนี้เราถึงที่ตลาดมูเซอร์ใหม่นะครับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปพักในมูเซอร์โฮมสเตย์ เชิญครับ อันนี้เราไปอยู่ที่คาเฟ่มูเซอร์คอฟฟี่ ก็อยู่ตรงตลาดเลยครับเพื่อนๆทุกคน ตลาดนี้เคยมีนะเคยมาซื้อหมูป่าไก่ขุนพันธุ์เมื่อโหนานมากแล้ว เราไปทำเป็นหมูป่าที่แม่เมย์ที่พาเองไปนอนเมื่อคืนอ่ะตุ๊กแข่ง
อืม
ก็เดี๋ยววันนี้เข้าโฮมสเตย์แล้วก็ เดี๋ยวไปหาก๋วยเตี๋ยวกินไหมที่ขี่วนเห็นร้านก๋วยเตี๋ยว
โอเค
เตี๋ยวต้มยำไหม
ลองก๋วยเตี๋ยวแถวนี้ดู
อ่ะโอเคเนี่ยหน้านี้นะเพื่อนๆมันขี่รถได้แค่ครึ่งวันจริงๆนะ ขี่ได้ประมาณเต็มที่ประมาณ200 โลเท่านั้นนะพอถึงเที่ยงแล้วผมไม่อยากขี่รถแล้วคือรู้สึกร้อน
มันแดดมันไม่เหมือนเมื่อก่อนมันร้อนแบบร้อนมากร้อนแสบ
ร้อนมากทรมาน นั่นแหละเดี๋ยวไว้เจอจบทริปนี้ใช่ไหมข้ากับเองแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนู่นเลย หน้าฝน โอเคครับไปกินเตี๋ยว
โอเค
หลังคาเฟ่ก็จะเป็นตลาด นี่เลย เมลอนญี่ปุ่นคือ ของเยอะแยะมากมายครับเพื่อนๆทุกคน อะโวคาโดครับ ขอเดินมาก่อน ประมาณนี้ครับมันจะเป็นของ พื้นถิ่นแล้วก็จะมีของพวกนำเข้าด้วยอันนี้เป็น
หลังพึ่งเหรอ
ผึ้งเหรอ รังผึ้งเหรอ
300
ครับ ป่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนู่นเห็นแล้ว โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
มีเย็นตาโฟด้วย
โอ้น่ากินจังเลย ผมเอา บะหมี่ต้มยำครับ
ของหนูเอาเกาเหลาโฟจังค่ะ
นี่เย็นตาโฟมูเซอร์
ใช่ เกาเหลาโฟมูเซอร์ใช่เป็นเกาเหลา
เอาเป็นเกาเหลาเหรอ อุ้ยอ๋อ ลองซิมเบิ้งดู
ขอชิมบึง
รสชาติน่าจะนัวนะ
เนาะ อืมพอดีเลย พอดีเลยแต่ถ้าเกิดว่า คนชอบอุ้ยขอบคุณค่ะว้าว
โอเค เอ้ยอันนี้ก็มีต้มยำ
ว้าว
อ้าวเส้นแปลกๆนะ เส้นไม่เหมือนบ้านเรานะนึง
เออเส้นกลมๆเนาะ
เส้นคล้ายๆหมี่ซั่วเดี๋ยวลองชิมดู รสชาติกลมกล่อมยัง
กลมกล่อมแล้วเนี่ยต้มยำแบบต้มยำเนี่ย
อร่อย
ไม่ติดหวานด้วย
อร่อย
อร่อย อืม ไม่ติดหวานเหมือนกัน
เหรอ
เลิศ
ก็มีต้มยำ มูเซอร์ รสชาติจะ น้ำตาลนิดนึง
แต่ที่นี่เขาไม่ติดหวาน
หน่อยนึง อยากลองเส้นดูนะครับเพื่อนๆทุกคน มีหมูแดง มีเกี๊ยวกรอบแล้วก็มีหมูสับ แล้วก็เป็นผัก นิดๆหน่อยๆ อืม อืม นี่รู้ที่เนี่ยเขาเรียกเส้นอะไรนะ บ้านเรามันเหมือนมีซั่วนะ
อืม เหมือนมีตัวมาเหรอ
ใส่พริกเข้าไปหอมเลยนะ
เหรอ
เออ
เผ็ดนะ
อืมอืม อืม อืม อืมรสชาติเป็นแบบว่า ย้อนกลับไปประมาณ25 ปีที่แล้ว
นึกถึงยายแก่ๆทำให้กินอย่างเงี้ย
ใช่เลยกำลังลวกปั๊บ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 แล้วแบบอารมณ์เหมือนแบบหยิบหมูมากำหนึ่งแล้วก็ หยิบเอามาที่เดิมแล้วก็หยิบมาหย่อมหนึ่ง อืมเขาเรียกว่า รสชาติวัยเด็ก อร่อย อืม ในโฟมมีอะไรบ้างเนี่ย
นี่อุ้ยมีเต้าหู้3 อันมีอันนี้ มีเห็ด มีลูกชิ้นปลา โอ้เยอะนะเนี่ย
ไปครับเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวเราเข้า ที่พักกันแล้ว 11:30 พักผ่อนหย่อนใจชิวๆเท่านี้แหละ เดินทางมาเท่านี้แหละอย่าไปซีเรียสอะไรเยอะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ขวามือฝั่งนู้นอยู่เทิร์นแป๊บ ดอยมูเซอร์โฮมสเตย์ที่พักอาหารฟรี Wi-Fi อ้าวเรื่อง เอาไปอย่างนี้เหรอ
อีก300 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
อ๋อนู่น เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะพักผ่อนชิวๆเข้ามาเป็นเส้นทาง ทางหิน โอ้เข้ามานิดเดียวเองถึงแล้ว นี่นะเพื่อนๆแต่เราไม่รู้ของเราหลังไหนอะ เดี๋ยว รีวิวให้เพื่อนดูแล้วกัน นี่นะมะใช่ป่ะ
คุณมาถึงแล้ว
อ๋อหลังไหนเดี๋ยวจอดก่อนแล้วกัน ดอยมูเซอร์ วาร์ปมาที่พักใช่ที่นี่ไหม
ใช่ค่ะ หลังแรกริมนี้ค่ะ
นี่เหรอครับ โอเคครับ อ๋อนี่มีอาหารขายด้วยใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่ได้เตรียมอะไรเลย
อ๋อโอเคครับ
แต่ถ้าจะทานได้ก็มีไข่เจียวให้ได้อยู่
อ๋อโอเคครับ
ค่ะทานง่ายๆไข่เจียวได้อยู่
อันนี้คือละ400
ค่ะ400เตียงเดี่ยวพักได้2 คน
และอย่างข้างบนนู่นนะครับ
แล้วมันก็เตียงเดี่ยวเหมือนกันค่ะพักได้2 คนหรือจะเอาห้องนั้นก็ได้ห้องเล็กห้องแรกก็ได้
อัน นั้นราคาเท่าไหร่
400เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน แล้วถ้าเสาร์อาทิตย์ราคานี้ไหมครับ
ก็นี่แหละค่ะ
ราคานี้
ราคานี้
โอเคครับ สวัสดีครับ
อันนี้ห้องพี่ใช่ไหม ใช่ไหม
ห้อง บ้านอยู่
อืม
กำลังจะกลับกรุงเทพ
อ๋อ
กลับกรุงเทพวันนี้
อ๋อโอเค เปิดประตู แสด
ใช่ได้
ง ในห้องพัดลมนะครับ400เพราะอากาศหนาวแน่นอนไม่ต้องห่วง แสดงวิวหลังบ้าน โอเค ราคา400 บาท ดีกว่าไปกางเต็นท์ร้อนๆ เหนื่อยๆไม่ต้องเก็บของครับ เชิญทุกแห่งพักผ่อนตามอัธยาศัย จะอัพคลิปให้เพื่อนๆรับชมแล้ว ตอนนี้ฝนเริ่ม หยุดลงบ้างแล้วแต่ฟ้ายังไม่หยุดคำรามเลยครับ ตรงนู้นยังครึ้มๆอยู่เลย แต่ตรงนี้สว่างอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปขี่รถเล่นใน หมู่บ้านบ้านส้มป่อยนะที่อยู่บริเวณดอยมูเซอร์นี่นะครับจะไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะในบริเวณนั้นแล้วก็ค่อยเอาไปหาอะไรกินด้วยยามเย็น อากาศเย็นเลยอ่ะฝนตกแบบนี้ดีนะตัดสินใจเข้าที่พัก ไม่กางเต็นท์แม้นเละแน่เลย โอเคไป ขี่รถชมบรรยากาศโดยรอบแล้วกัน ฝนตกครับเพื่อนๆทุกคนแต่หิวแล้วก็ต้อง ออกไป เลยใส่ชุดกันฝนหน่อยแล้วกันดีนะเตรียมมา สตุ้งสตังอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่ ไปกันต่อ ยังไม่หยุดเลยเนี่ย เอาไงกุญแจเห็นไหมกระเด็นกระดอนใส่ข้างหลังแน่เลย ข้างในเนี้ยมีจุดกางเต็นท์ด้วยดอยมูเซอร์อะไรเนี่ย ปิดหมดว่าวะแข่ง เขาบอกมีร้านลาบผมเยี่ยมันตกหนักอ่ะเนี่ย ตกมาวันมาวะนู่นป่ะน่ะ นั่นร้านข้าวไปกินร้านนั้นไปแข่งเลยเดี๋ยวตกหนักแล้ว แข่ง เละ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เนี่ยถึงพอดีร้านเรากินร้านนี้แล้วกันทั้งนั้นอ่ะ ครับ มาครับนี่ครับเพื่อนๆ กระเพราเครื่องในไก่ยามเย็น ขี่มากี่วันนะวันนี้วันที่4เจอฝนหนักๆแล้ววันนี้ แต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้เราไม่ได้กางเต็นท์ เรารู้ ขอลองส้มตำหน่อยแล้วกัน โอเคนะ เอ็งลองยำแล้วเป็นไง
ลองแล้วอร่อย
จริงเหรอ
แต่ ลืมบอกเขาว่าเผ็ดน้อย
เอาแสดงว่าเผ็ดเลย
เผ็ด <laughs> สำหรับคนกินเผ็ดน้อยอย่างเรา
เปรี้ยวหวาน
อืม
พวกนี้อร่อย
ใช่ไหม ตั้งแต่เรามายังไม่เจอที่แบบ ไม่อร่อยเลยเนาะ
อย่าง เป็นเพราะหิวด้วย เลยอร่อยทุกอย่าง
อืม
เดี๋ยวถ้าฝนหยุดอ่ะ จะขี่เข้าไปดูในบ้านได้ในหมู่บ้าน แต่ถ้ามันยังตกหนักอยู่งี้ก็ เข้าที่พักนอนพักผ่อนแล้วกัน นี่ให้น้ำซุปมันด้วยเหรอ
ใช่
โอเค ถึงดูตัว อิ่มแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปขี่รถเล่นในหมู่บ้านหน่อยแล้วกัน นู่นก็มีร้านอาหารนะ โอ้นู่นไงซ้ายมือหมู่บ้าน
พี่เขาบอกระวังลื่นนะ
เขาบอกเหรอ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณบ้านส้มป่อยแล้วนะครับ ใช่ไหมคุณแจงป้ายเขา
ใช่เมื่อกี้นะหมู่บ้านส้มป่อย
เราก็มามั่วซั่วตัวเหล่งเนี่ยแหละ
มีลานกางเต็นท์ชื่ออะไรนะเมื่อกี้นะที่เขาบอก
เก็บไว้ก่อนอุบไว้ก่อน เราก็ลืมชื่อด้วย อันนี้สุดหมู่บ้านยังครับ เอาไปได้อีกใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับ ฝนไม่ตกก็มา ขับรถตรงนี้แล้วกันเรากลับแล้ว
เอา ขอบคุณค่ะ อะไร
สลาเฮโย ที่นี่ความเป็นธรรมชาติสูงครับที่นี่เขามีที่พักหลายห้องนะหลายแบบหลาย อย่างอ่ะกี่ขี่ดูละ ก็ใครจะมาพักก็ลองติดต่อมาดูที่อะไรนะมูเซอร์โฮมสเตย์นะครับเพื่อนทุกคนโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกัน ตอนต่อไปคลิปหน้าเราตอนนี้จะนอนละ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ เจอกัน พรุ่งนี้เช้าครับเพื่อนทุกคน บ๊ายบาย วันที่ 5 ของการเดินทางแล้ว
ห้า
วันนี้เราจะไปไหน
วันนี้เราจะกลับบ้าน
เพราะ มีคน
เพราะว่ามีคนไม่สบาย
เอาเรื่องตุ๊บแฉ่งไม่สบายนะครับเพื่อนๆ
ใช่แล้วร้อนมากมันเจอร้อนมากแล้วก็วันนี้ฝนเมื่อวานฝนตก หนักมากก็เลยรู้สึกแบบว่า ไม่สบายแล้ว
Go home go home now
กลับบ้านดีกว่า
งั้นไม่เป็นไรไว้เดี๋ยว ก็เราจบทริปที่นี่เลยแล้วกัน ดอยมูเซอร์ ก็สรุปว่า เดี๋ยวไว้ มีเวลาว่างก็ทำเชื่อใหม่นะตุ๊บแชง
โอเค
แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเตรียมเจอศึกใหญ่รับชมความมันได้ค่ะทริปหน้า เอาเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆอาทิตย์ต่อไปที่มีชื่อว่าความทรงจำรายการครับผม บ๊ายบายเอานะ รักนะ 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 บ๊ายบาย